สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีพฤษภโดยรวมตลอดชีวิตนะครับผมก็ ผู้วันวันนี้คอนเซปต์ของชาวราศีพฤษภนะครับ ก็คือผู้ที่เป็นนักปฏิบัติมากกว่านักพูดนะครับผม ก็ เริ่มเลยนะครับ เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ โดยรวมตลอดชีวิตคืออย่างไร ชาวราศีพฤษภนะครับ ไม่ว่ายังไงนะครับผม ชาวราศีพฤษภก็จะได้ไพ่ใบนี้ครับ คือไพ่นี้ The Star คือความอิ่มเอม ความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข ความร่ำรวย คืออะไร คืออย่างน้อยไม่ว่าจะมีฐานะที่ยากดี มีจนหรือจะร่ำรวยยังไง ชาวราศีพฤษภก็ไม่อดครับ ไม่อดคืออะไร คือไม่อดก็คือไม่มีคำว่ายากจน ยากจนคืออะไรก็คืออย่างน้อยก็ไม่ต้องไปขอทานเขาไม่ต้องไปอดมื้อกินมื้อไม่ต้องไปทำอะไรอย่างนี้นะครับผมยังไงก็มีเงินใช้ ถ้าเกิดปฏิบัติตามทำนองคองทำแบบว่าไม่ไปปล้นชิงฆ่าหรือทำอาชีพผิดกฎหมาย หรือบางทีก็ ไม่เคยที่จะแบบ ไปทำอะไรที่มันแบบ หนักหนาสาหัสจริงๆอ่ะเพราะไพ่ใบนี้นะคือผมจะบอกว่าถ้าแต่งงานถ้าสมมติว่าชาวราศีพฤษภแต่งงานมาหรือว่าไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงมักจะนะอันนี้ทำนายทั้งชีวิตโดยรวมนะครับเป็นการทำนายโดยรวมนะครับผมก็คือมักจะมีอาชีพอยู่กับบ้านมักจะมีอาชีพอยู่กับบ้านหรือว่าอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนถ้าเป็นผู้หญิงก็คือบางคนถ้าเป็นผู้หญิงอาจหรือบางทีก็ผู้ชายก็ได้มักจะเป็นแม่บ้านพ่อบ้านอยู่กับบ้านเหย้าอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนไปเลยหรือแม้แต่ความจริงอาชีพอยู่กับบ้านมีหลายแบบมากบางคนอาจจะได้รับเงินจากฟ้าเช่น ผู้ชายอุปถัมภ์ผู้หญิงอุปถัมภ์ส่งเสีย อะไรอย่างนี้หรือมีเงินที่ง่ายๆเช่นบางคนอาจจะ ได้รับเงินจาก passive income หรือบางคนอาจจะทำอาชีพอยู่บ้านเช่นเล่นหุ้นหรืออะไรอย่างนี้หรือบางคนอาจจะอยู่บ้านแล้วมีอะไรก็ก็แก๊กแก๊กพับถุงขายอันนี้ในกรณีที่แบบแบบ ในกรณีนี้นะแต่ว่าบางคนก็อาจจะทำอะไรที่ลึกลับ เช่น อันนี้ไม่พูดเช่นดีกว่านะเออคือที่มันลึกลับอ่ะก็คือเช่นบางคนอาจจะทำธุรกิจแบบ อืมที่เราไม่รู้ได้อ่ะเช่นแบบ ความจริงธุรกิจสมัยนี้นี่มีเป็นร้อยแปดพันเก้าเลยนะแต่ผมจะเน้นเลยนะว่าอาชีพที่ชาวราศี พฤษภทำเนี่ยมันจะเป็นอาชีพที่คล้ายๆเหมือนกับหนึ่งอยู่กับบ้านสองก็คือเป็นอาชีพที่ เอ่อคล้ายๆเหมือนกับว่าเกี่ยวข้องกับการเงินหรือหมุนเงินหมุนเงินหรือบางทีก็เป็นอาชีพเฝ้าเรื่องเงินเพราะว่าวัววัวเหมือนกับวัวที่เขาทำอะไรวัวไถนาก็คือเกี่ยวข้องกับการที่เราทำกสิกรรม กสิกรรมเนี่ยความจริงมีความหมายที่ลึกซึ้งนะ เพราะชาวนาแต่ละคนเนี่ยก็คือเป็นตัวที่เหมือนกับว่าถ้าไม่มีวัวไม่มีควาย หรือไม่มีชาวนาเนี่ยประเทศเกิดไม่ได้นะ เพราะว่าเหมือนกับประเทศไทยเหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยเป็นกระดูกสันหลังของชาติ แล้วประเทศอื่นก็ด้วย เขาจะใช้วัวใช้ควายหรืออะไรต่างๆนี่แม้แต่อินเดียด้วยก็ตาม เขาถือว่าวัวเป็นเทพเจ้า นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะบอกว่าบางทีเนี่ยการที่ชาวราศีพฤษภเนี่ย ทำอาชีพเนี่ยบางทีก็เปรียบได้เสมือนทำอาชีพที่เป็นศิลปะก็ได้เช่นกันนะครับผม หรือบางทีก็ทำอาชีพเป็นช่างศิลปะอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมเป็นอาชีพช่างอาชีพศิลปะ หรือบางทีก็ เป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเงินทั้งหมดนะครับ และเราชาวราศี พฤษภเนี่ยผมพูดว่าเห็นไหมว่าทำอาชีพเกษตรอย่างที่บอกว่าก็เช่นกันกสิกรรมเทือกสวนไร่นาก็เป็นวัวไงวัวก็ทำอาชีพเทือกสวนไร่นากสิกรรมเกษตรก็อยู่กับบ้านเหมือนกันหรืออยู่กับที่ของตัวเองอยู่ในละแวกของตัวเองอย่างเช่นคุณออกไปไปซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วก็มาปลูกทำสิ่งที่มีความสุขเพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยมีความสุขหรือมีความทุกข์ส่วนมากมักจะมีความสุขครับ มีความสุขซะมากกว่าความทุกข์เพราะฉะนั้นถามว่าคนที่เป็นชาวราศีพฤษภแล้วมีความทุกข์เนี่ยหายากถ้าเกิดจะมีความทุกข์ก็คือไปทำเอาเองมากกว่าคืออย่างเช่นว่าไปเข้าเมืองไปทำงานอะไรที่แบบฟุ้งเฟ้อเนี่ยแหละคือมักจะสร้างความทุกข์ให้กับตัวเองแบบไม่รู้จักพอถ้าเกิดใครที่รู้จักพอผมจะพูดตรงๆเลยนะชาวราศีพฤษภคือมีความสุขเช่นมีคู่ก็รู้จักอยู่กับคู่พอใจกับคู่ของตัวเองหรือบางคนก็รู้จักเอาเงินของตัวเองไปทำให้มันงอกเงยขึ้นกว่านี้โดยรู้จักคำว่าพอดีหรือบางคนก็อาจจะลงทุนในหุ้นแต่รู้จักคำว่าเออเท่านี้นะพอแล้วไม่บริหารความโลภของตัวเองแบบพอดีพอดีหรือบางคนอาจจะอันนี้ขอพูดตรงๆนะเล่นหุ้นหรือลงทุนในหุ้น ต้องแยกให้ออกว่าเล่นหุ้นหรือลงทุนในหุ้นนะถ้าบางคนเอาเงินไปเล่นหุ้นรายวันอะไรอย่างนี้ก็ลองคิดดูดีๆหน่อยแต่ถ้าเราใช้คำว่าลงทุนระยะยาวก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับราศีพฤษภก็คือเป็นผู้ที่ปราดเปรื่องในเรื่องของการเงินแล้วส่วนเรามาดูว่าอนาคตหรือชีวิตของเขาเป็นอย่างไรชีวิตของชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่แล้วจะสมถะ ไม่เรื่องมากไม่คิดอะไรมากเป็นคนที่นักปฏิบัติมากกว่า ชอบพูดนะครับผมเป็นคนนักปฏิบัติมากกว่าชอบพูดและนักปฏิบัติมากกว่าชอบพูดบางทีทำอะไรมักจะไม่ค่อยปรึกษาใครหรอก มักจะลงมือทำไปเลยแต่ว่าถ้าบางทีมีคนรักจริงๆที่เชื่อใจได้ก็ควรจะปรึกษาเขาก่อนที่จะลงมือทำอะไรนะครับผมซึ่งผมก็บอกว่าชาวราศีพฤษภส่วนมากที่ มีความคิดมักจะทำแบบนั้นก่อนที่จะลงถามคนรักก่อนว่าจะลงมือทำอะไรนะครับผม เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะไม่ลงมือทำไม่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 ถามคนรักก่อนก่อนจะลงมือทำอะไรเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเป็นสอง คือเรามีสองคนนะก็เหมือนกับว่าเรามีสองหัวแล้วอะนะครับผมก็น่าจะถามคนรักก่อนก่อนที่จะลงมือทำอะไรว่าจะลงมือทำดีไหมหรือว่าจะอะไรยังไงเพราะฉะนั้นถามว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีครับถ้าถามว่าอนาคตหรือว่า อดีตหรือปัจจุบันเป็นอย่างไรเราทำนายทั้งชีวิตเนอะก็คือส่วนมากมักจะมีความสุขกับถ้ามีความสุขนะต้องมีความสุขในอัตภาพพอมีพอกินแล้วก็รู้จักบริหารเงินจะดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภไม่ว่ายังไงก็ตามเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีครับผมเป็นไพ่ที่ยังไงแต่ชีวิตของชาวราศีพฤษภถ้าแต่งงานไปแล้วนะมักจะไม่ค่อยได้ออกไปไหนมักจะมีชีวิตที่มีความสุขเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าชาวราศีพฤษภผมย้ำเลยนะถ้าทำนายแบบเนี้ยคือถ้าหาเมียดีได้หรือว่าหาสามีดีได้เนี่ยจะมีชีวิตที่ดีครับ และอย่าง คือชาวราศีพฤษภเนี่ย คือ ไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงว่าตอนเด็กเป็นอย่างไรตอนเด็กก็สบายครับมักจะเกิดในครอบครัวรวยมักจะนะมักจะเกิดในครอบครัวรวยหรือยังไงในชีวิตคุณจะต้องมีช่วงใดช่วงหนึ่งที่ร่ำรวยในที่สุดนะครับผม เพราะไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ที่ดีมากๆในเรื่องของการทำอะไรบางอย่างและอย่างหนึ่งคู่ของคุณจะดีด้วยสำหรับชาวราศีพฤษภหรือบางทีคุณก็เป็นคนที่โรแมนติกแต่ถ้าคุณไม่ใช่คนโรแมนติกคุณก็อย่าหวังว่าจะได้คู่ที่ดีเลยนะครับผม เพราะมันอยู่ที่ความโรแมนติกคือผมจะบอกว่าคุณเป็นคนลักษณะนิสัยอย่างไรคุณก็จะได้คู่นิสัยอย่างนั้นไอ้ตรงนี้อยู่นอกเหนือดวงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าคู่ที่ดีของชาวราศี พฤษภคืออะไรผมลืมพูดไปคู่ที่ดีของชาวราศีพฤษภ คือราศีพิจิกครับ ดีที่สุดนะผมจะไม่พูดว่าราศีรองมาราศีอะไรนะแต่ผมย้ำเลยว่า หาคู่ชาวราศีพิจิกไว้จะดีที่สุดสำหรับชาวราศีพฤษภคอยเป็นคู่เกื้อหนุนเป็นเลขาหรือเป็นอะไรต่างๆหรือบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่คอยเลี้ยงวัวเอาก็ได้นะครับผม ก็ จบไปแล้วสำหรับคนเกิดราศีพฤษภใน ทำนายดวงชาวราศีพฤษภโดยรวมตลอดชีวิตนะครับผมผู้เป็นนักปฏิบัติมากกว่านักพูดนะครับผม ก็ใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush สองห้าหกนะครับผม ใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับผมใครที่ออกจากคลิปไปแล้วก็กดทักไลน์ดีที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างมานะครับผม ผมทิ้งไลน์ดีไว้อยู่ตรงใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผมใครที่ออกจากคลิปแล้วก็กดทักมาได้นะครับผมที่ไลน์ดีที่ผมทิ้งอยู่ตรงใต้ข้อความใต้คลิป YouTube ด้านล่างนะครับผม ก็เข้าใจตรงกันนะครับผม อ่ะก็ออกจากคลิปไปก่อนแล้วทักเข้ามาได้นะครับผม ก็ผมมีดูสองแบบนะครับลายมือไพ่ยิปซีหรือใครจะดูสองอย่างก็ได้นะครับผม ก็เข้าใจตรงกัน ก็วิธีการดูนะครับคือทักรายละเอียดเข้ามาไม่ว่าจะถามเรื่อง อ่าส่งคำถามมาว่าผมดูยังไงหรือผมคิดตังยังไงอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็ผมจะส่งรายละเอียดไปนะครับผมผมรับดูทางโทรไลน์นะครับ ก็วิธีการดูที่สำนักงานก็มีดูอยู่สองแบบด้วยกันก็คือส่งขอ location มาได้ครับที่สำนักงานก็มีดู วี ไอ พี ดูแบบธรรมดา วี ไอ พี เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหา Exclusive จริงๆหรือเรื่องเดือดร้อน หรือเรื่องบางคนอาจจะต้องการยกระดับจิตวิญญาณต้องการยกระดับฐานะของตัวเองทั้งที่ร่ำรวยอยู่แล้วหรือว่าบางคนอาจจะฐานะติดศูนย์เลยก็ได้แต่ต้องการยกระดับให้มันก้าวกระโดดไปหรือบางคนอาจจะไม่เอาแบบนี้อีกต่อไปแล้วในเรื่องฐานะการเงินหรือเรื่องความรักก็แนะนำแบบ วี ไอ พี หรือบางคนอาจจะมีปัญหาด้านไหนก็แล้วแต่ที่ต้องการที่จะให้ผมปรึกษาหรือโค้ชส่วนตัวอะไรยังไงจริงๆแนะนำแบบ วี ไอ พี ครับ ถ้าแบบธรรมดาก็มีเหมือนกันก็มีลายมือกับไพ่ซีแบบธรรมดาจำกัดเวลาหนึ่งชั่วโมงถ้าแบบ วี ไอ พี ก็แบบไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดคำถามนะครับผม แล้วก็มีดูสี่อย่างลายมือไพ่ยิปซี แล้วก็ตัวเลขโหงวเฮ้งนะครับผม ก็สำหรับใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับ ผมจะมีการแจ้งเตือนส่งคลิปดีๆไปเพิ่มเติมสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe ให้ผมนะครับผมก็ ไม่ว่าจะเป็นคลิปดูลายมือไพ่ซี แล้วก็คลิปทำนายราศีคลิปทำนายดวงชะตาคลิปทำนายฝันคลิป ทำนายโหงวเฮ้งและคลิปอื่นๆอีกมากมายนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด subscribe ผมเยอะๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ เท่านี้นะครับผมก็สำหรับผมธารัชรับดูลายมือขอรหัสพันธุกรรมก็ขอรับเรื่องเพียงเท่านี้ก็เชื่อมั่นในการกระทำสิ่งที่ดีจะส่งผลกระทบต่อคุณในวันใดวันหนึ่งหรือวันหน้านะครับผมก็ ลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ